กราบสวัสดีค่ะมื้อนี้แอดมินก็ได้มีโอกาสพา FC ทุกท่านมาติดตามคุณยาย270 ซึ่งบ่าวแอมเลาะทงจะเป็นผู้พาเฮามาติดตามสอบถามความฝัน แต่ว่าแอดมินก็ได้ยินข่าวมาแล้วค่ะว่า ผีพอมาบอกได้เลข3โตวจากพระกรรมฐานย่างมาบอกคุณยาย บอกให้คุณยายซื้อลอตเตอรี่ไว้แน่เด้อถูกแน่นอนจั่งใดก็ถูกบ่เว้าหลายค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
แต่งวดนี่คุณยายเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วครับท่านผู้ชมเพิ่นว่าสิเอา12ล้านได้ครับท่านผู้ชมเนาะไปเบิ่งตัวเลขกับคุณยายครับว่าผีพอมาบอกตัวไหนครับ ครับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะคุณยาย 270 สวัสดีค่ะ
บ ครับผมท่านผู้ชมเนาะ อันฝันว่าจังไดก็ครับคุณยายอันเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
ฝันว่า พอแล้วมาว่าซื้อเบิ่ง ซื้อเบิ่งเนื้อล่ะเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นมาหาเลย
อัน มาหาเลยพอไปเอามา
เพิ่นไปเอามาแต่ไสครับดิ
ไปเอามานำ พระกรรมฐานกลางป่าพุ่นล่ะ
ป๊าดถูก
ไปน้ำเขาพอไปน้ำเขา ซื้อเบิ่งเด้อลูก
ไปน้ำข้าเจ้าหรือไปเอาน้ำผู้เขา
ไปน้ำเข้าเจ้าเข้าเจ้า
ไปนำ
โอ้น้ำ
ไปเอาเลข
ไปเอาน้ำพระกรรมฐาน
พระกรรมฐาน
ป๊าดถูกสุดยอดครับคุณยาย
อืม
เพิ่น
ก็เลยลวงมาบอกลูก
ครับ
มาก็ลวงมาพี่เลย
ดวงเข้ามาบ้านพี่เลย
มาพี่เลย
อืม
มาบอกซื้อเบิ่งเด้อลูกถ้ามึงแม่ไปซื้อลอตเตอรี่นำมึง
ครับอัน
แล้ววะ
ฝันมื้อใดครับนี่คุณยาย
ฝัน 2-3 มื้อเลยเด้
สองสามมื้อแล้วเนาะ อุ้ยบ่าวแอมมาตรงกับบ่ได้ มาหาคุณยายหลายงวดก็คิดฮอดคือเก่าล่ะครับคุณยายเนาะครับเนาะ คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นได้เลขดีบ่าวแอมมาตรงกับมาด่วนครับ เพิ่นมาว่าจังไดอีกครับ คุณยาย
บ่ว่าจังได๋เพิ่นบาซำนั้น
เพิ่นมายืนอยู่หน้าบ้านบ่คะหรือจั่งใด
พอ มายืนเกาะหัวนี่ล่ะพ่อเข้าไป
อ๋อ
เกาะหัว
บ่ได้ดอก
ผีอยู่ในวัดมานำบ่ครับ
บ่มาดอกมาผู้เดียวดอก
มาผู้เดียวเนาะ เพิ่นบอกเลขสองตัวหรือสามตัวล่ะครับ
สามตัวที่จังหวัดศรีสามตัว
สามตัวเลยเนาะ
076
อิหยังก่อครับ
076นี่เห็นบ่ยายไปซื้อลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่ไปเรียบร้อยแล้ว
นี่
จักล้านล่ะครับ คุณยาย
เบิ่งที่ละนี่
ใส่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 มาให้ FC ชมมึงหน่อยครับ
ให้ยายแมวไปซื้อให้มื้อเช้า
เดี๋ยวๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อครับเด้อ ขออนุญาตด้วยครับคุณยายเอ้าสองใบครับสองสูตร12ล้านพอตัวครับคุณยาย ครับถูก12ล้านครับ FC 110076 110076นะครับเนาะ งวดวันที่16มีนาคมพศ2566ครับเนาะครับเนาะ16ล้านขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณยาย270ครับเพิ่นมาบอก076บ่ครับ
076
ผีพอมาหามาบอก076ด้วยครับเด้อท่านผู้ชมเนาะ ครับคุณยายครับผม
นี่ล่ะ
110076ครับ หกตัวเลยครับแต่เพิ่นบอกนี่076เนาะครับเนาะ
076
มาบอกได้สองสามมื้อแล้วครับท่านผู้ชม ก็ลองเบิ่งกับคุณยาย
ลองเบิ่ง
270ครับ
หานแมน
ครับ ผีพระธุดงค์อยู่ทางไหนฮู้บ่ครับเพิ่นว่าบ่
อยู่เทิงภูเขาพู้นแหละ
ภูเขาพุ่นน่ะจักหม่องไหนก็บ่ทราบเนาะ
จักหม้องใด
จักหม่องไหนคุณยายเพิ่นก็บ่ฮู้แนวผีพ่อบ่ได้บอกนะครับ มาในผีลูกชายล่ะครับคุณยายผีลูกชายมาบ่
บ่มาบ่เห็นมา
ผีหลานชายนะครับ
บ่เห็นมาเลยเดี๋ยว
มิดเลยบ่ครับ
มีแต่
อืม
ไปแล้วบ่วะ
ครับ สงสัยเฮ็ดบุญไปให้ดูๆเพิ่นจะได้รับส่วนบุญเพิ่นก็สิหายเนาะครับเนาะ
ไป แล้วไปเกิดจั่งใดบุ
ไปเกิดไปค้านแล้วไปอันนั้นแล้วครับ
ไปแล้ว
ถึงสวรรค์ชั้นฟ้าพุ่นเนาะครับ
บ่อยู่ดอกเฮ็ดบุญให้ล่ะ
โอ้ครับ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 
บ่อยู่ ไปแล้ว
บาดนี้เลขสองตัวล่ะครับคุณยายเอาไปฝาก FC นะครับเลขสองตัวล่าง คุณยายมักตัวไหนครับ
คุณยายบ่ฝันบ่คะ
มันบ่ฝันบ
อ๋อ่
มักเลย
โอ้บ่มักบ่มักเนาะบ่ฝันเนาะครับเนาะ
บ่มัก
บ่ฝันฝันเท่านี้
ฝันแต่076นี่ครับ
ฝัน
นี่ล่ะ
อืมครับครับครับ
สองตัวล่างบ่ฝันเพิ่นบ่ว่า
โอ้ครับครับครับอันคุณยายของเอาเลขอันชุดนี้ไปเสี่ยงยังครับ
อืม
ยัง
ยังเลยเนาะครับเนาะ
เพิ่นสิมาอยู่เพิ่นสิมา นอนพี่อยู่
โอ้ครับครับครับมาเมื่อไหร่ล่ะครับ
จั่งสิเสี่ยง มามื้อใดบุล่ะ
ฮู้บ่ ก็ยังบ่ทันฮู้เนาะครับเนาะ
บ่ทันรู้
ก็ใกล้มื้อพุ่นแล้วเนาะครับเนาะ
เสี่ยงได้เด้อเพิ่น
ครับ
อื
อืมครับผมท่านผู้ชมสุดยอดสุดยอดครับก็บ่ผิดหวังเนาะครับเนาะคุณยาย270นี่ก็เคยบอกคือ3ตัวมาแล้วแล้วก็2ตัวก็เข้ามาหลายงวดครับ
ม
งวดนี้บ่พลาดครับท่านผู้ชม
นี่งวดนี้ละมันสิเข้า
ครับ076 076คันถ้าเป็น6ตัวก็คือ110 076 12ล้านครับขอให้มีโชคใหญ่
ไผมาเบิ่งก็อุ๊ยงามแท้เพิ่นว่าเดะ
กับคุณยาย
ค่ะเลขสวยอยู่ค่ะ
อืม งามงามงาม
เพิ่นคุณพ่อเพิ่นมาเกาะหัวห้องบอกบ่คะหรือจั่งใดอ๋อ
ฮ้องบอก เพิ่นมาเอิ้น
ห้อง
มันมานอนดีแท้เพิ่นว่า อ้อก็นอนดีตั่วคนนอนเนาะ
อ๋อ
ฝันกลางคืนหรือฝันกลางเว้นครับนี่
กลางคืน
โอ้กลางคืนครับ
ใกล้สิแจ้ง
โอ้คอนสีแจ้ง เพิ่นได้เอาสิ่งเอาของมาให้บ่ครับ
บ่ มาจะหาพระกรรมฐานก็ดวงมาบอก
โอ้ครับอันคุณยายนี่ฝันเห็นเป็ดน้อยเป็ดหยังบ่ครับ
บ่ทันฝันดอก
บ่คันถ้าฝันเห็นเป็ดน้อยคุณยายนี่มักจะอู้สุดยอดเลยครับมักจะเข้ามักจะแม่นเนาะครับเนาะ
คัน เสี่ยงจั่งค่อย
ครับ
สิฝันว่า
อ๋อ
ได้สิ่งได้ของคันมันจะ
โอ้
เข้าจะถูกนะ
ค่ะ
ครับ
เอาลอตเตอรี่ไปเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ
เสี่ยงก่อน
ครับครับ
อ๋อ
ไปหมุนหัวก่อน
ครับครับ
ค่ะ
อืม
จั่งสิรู้
ครับผม อืม
อืม
ครับโอ้ย
คันมีผู้เอาของมาให้เออ ซื้อเลย
ครับ
ค่ะ
นั่น
จัดหนักครับโอ้ FC ก็ถามหาคุณยายหลายครับท่านผู้ชมคุณยายก็แข็งแรงดีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณยาย 270ได้หลาย
หมอ เขามาเยี่ยมส่งให้เอายา
โอ้เอายามาให้
อ๋ออืม
ครับผมคุณหมอมาเยี่ยมเนาะครับท่านผู้ชมยาก็บ่ได้ขาด <laughs> มีครบเบิดยาธาตุยาอันนั้นพะรุงพะราทุกอย่างเนาะครับคุณยายเนาะ
มาเยี่ยมเยี่ยมสู่บ่ได้ขาด โคเบิร์ด อย่าง
ครับขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ให้มีโชคใหญ่ครับคุณยาย270เนาะครับเนาะครับขอบพระคุณครับคุณยายสวัสดีครับครับผมเนาะ
ค่ะ ให้ถือเด้
เดี๋ยวเบาแอมมาทงสิให้เบิ่งตัวเลขของคุณยาย270ครับ
อ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของคุณยาย270เนาะครับเนาะจับลอตเตอรี่ไว้แล้วครับท่านผู้ชมเนาะ12ล้านครับขอให้มีโชคใหญ่กับคุณยาย270ของเฮาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลข6ตัวลอตเตอรี่ครับ110076ครับ110076ครับท่านผู้ชมเนาะ คันถ้าผีพอมาหามาบอกก็คือ076076ครับท่านผู้ชมกระตัดเลนเนาะครับ FC เนาะงวดวันที่16มีนาคมพศ2566ครับ สำหรับคลิปนี้เบาแอมมาทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ
ค่ะแอดมินมีของดีมาฝากสีเผิงน้องช้างไปรับชมกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับปู่ วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องช้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ FC ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยัง มีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน FC เนี่ยบ่ครับ
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้างนี่ความเป็นมาคือประเทศไทยเฮานี่มันมีช้างคู่บ้านคู่เมืองมาตลอดมา
ครับ
นับว่าพระกษัตริย์องค์ใดก็สร้าง ที่เป็นมหากษัตริย์ต้องใส่ช้างคู่บ้านคู่เมือง จึงเป็นประเพณีนับถือช้างเป็นคู่บ้านคู่เมืองมาแม้แต่ธงชาติสมัยก่อน
ครับ
ก็ยังใส่ช้างสามเศียรทางเอราวัณ
อืม
ทวนมาเปลี่ยนเป็นทรงสามสีทุกวันนี้
ครับ
คือคู่บ้านคู่เมืองเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปติดเหมือติดเหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปเอายุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
สำหรับญาติโยมเอาไป
อืม
เรื่องพุทธคุณอันนี้อยู่ด้วย กรรมที่เขาสร้างมา ทำดีผู้นั้นก็ได้แล้วไว้ ทำบ่ดีก็ค่อยสิได้ขึ้นไปเองเสียท่านหมู่บ่ได้เด้
ครับ
มันจะอยู่น้ำบุญที่กันสร้างขึ้นมากุศลที่สร้างมันสิลงไหลบ่ทอกัน ผู้นึงเร็วผู้นึงช้าบ่จะว่าน้อยใจว่าเอ๊ะกูเฮ็ดสิตายคือบ่ได้คือหมู่บ่แม่นเดี๋ยวสักวันก็หลวงปู่ดวงธรรมเพิ่นทุกองค์เพิ่นสิซอย
ครับ
คือถือว่าเป็นลูกศิษย์เป็นลูกหาเพิ่นแล้วเป็นลูกเพิงลูกเทียนนะบ้านเฮาเอิ้น นี่ล่ะ
วิธีเอาไปใส่เด้ครับปู่
อันนี้สินี่ ให้เอาไปถือไว้ซื่อๆเด้อเอาใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าทองเปิดห้านเอาไว้หน้าห้าน มีกิจการเอาไว้กิจการ
คันเป็นพ่อค้าแม่ขายก็เอาใส่กระตาเงินจังซี่บ่ครับผม
แม่น พอไปหยังคือบ่อย่างสี ย่านคุ้มกิเลสเจ้าของบ่ได้
อืม
ไปสีแล้วมันบุญไหว
ครับ
นี่ยังบุญไหวกันอยู่เดียวนี่ มันเรื่องบอกว่าอย่าไปสีแล้วไปเมียเขาสั่งไปเปิดโอ้ยมันผิดนะทั้งวินัยทั้งศีลทั้งป่าทั้งเกยังเฮ็ดบ่ได้นะมันผิดแน่
ครับ
ผิดต่อทั้งโลกพร้อมนะ
อืมครับผม
จะมาเพิ่นให้ถือไว้ซื่อๆเอาไว้คันมีหยังว่าอ้วนคือบ่ดีแต่ยกใส่หัว เหมือนนวดอธิษฐาน คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้รูปแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจีนสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทรงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมาเจจีในเมืองไทยเพราะว่าปู่คูณปู่ซ่าปู่มันต้องไปฝึกอยู่ภูเขาคุ้ยเบิดคือประเทศลาวปู่มะโรงปู่บุญมาก นะอยู่ ผู้บ่าวนี่ก็จะเป็นสายของหลวงปู่เพิ่น
ครับ
นาที่มีชีวิตอยู่คู่มือนะยังมรณภาพนี่คือหลวงปู่เร็ว มันโน่
ครับผม
นี่ ยังมีชีวิตอยู่นะเด้กับปู่ศรีนอกจากเพิ่นก็มรณภาพไปเบิดแล้ว แต่ว่ามีเหลือแต่ลูกหลานลูกเหลนคืออาตมานี่ก็ เพิ่นเอิ้นว่าหลานเขย
อืมครับผม
ปู่แม่ออกคือได้นะนั่นหลานสาวเพิ่นอีหลี
ครับ
นั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นออกจากหลานเพิ่นบ่ได้คันไปแล้วก็เปโลได้หาน่ะที่บอกไปบ่ฮู้แล้วก็แล้วแต่ว่าเพิ่นได้คุ้มอยู่ตลอด
ครับโอ้ยสาธุ
นั่นล่ะความเป็นมา จังว่าได้มาเฮ็ดเป็น
สาธุสาธุ
น้องสร้างขึ้นมา อันนี้บาทเพิ่นให้ตักเป็นบาทใหม่ เวลาไว้บาทคือกองเขากองเขาคือเขา อย่างอื่นไม่ใส่ ไม่ใช่กองเขาไว้ตามเวลาปลุกเสกนี่น้องสร้างถึงได้มีกองเขาจะไปหาซื้อกองเขา เขามีแต่น้องสร้างนี่งาสร้างหนังสร้างอยู่ในนี้เบิดมี อันนี้ให้เบิด ว่าจริงบ่จริงนะเฮ็ดมันเกี่ยวกับสร้าง แล้วอยู่บ้านนี่ก็เป็นบ้านดอนสร้างบ้านมันต้องน้ำสร้าง
สาธุสาธุสาธุ
ต่อขอสร้างนี่เขาบูชาไปเบิดต่อขอสร้าง ตัวขอสร้างเขาอยู่ผู้ชายเบิดนี่มันเลยไปมาขอไปจนเอาไปจะลองสร้าง อย่าเพราะเป็น มาคือเป็นสิริมงคลแน่ ในโลก